สวัสดีค่ะ มิ้งดาวกระจาย วันนี้มิ้งมีข่าวมากระจายเพียบเลย เอ๊ะแต่ว่าจะเริ่มกระจายข่าวไหนก่อนดีนะ งั้นข่าวนี้เลยแล้วกันค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้น้องแองจี้เซ็กซี่สตาร์มีภารกิจค่ะ พอในวันพิเศษสุดๆ 20 ปีโพลิพัทค่ะเหล่าซุปตาร์เขาก็ตบเท้ากันมาร่วมแสดงความยินดีกันเยอะเวอร์ รู้สึกยังไงบ้างคะ 20 ปีแล้ว
ก็ 20 ปีนะครับ จริง ๆ แล้วกลายเป็นสาวแบบว่าค่อนข้างจะมากกว่ารุ่นแล้วนิดนึงนะคะ <laughs> แต่ว่าตอนนี้ก็อย่างที่บอกนะคะว่าก็ขอบคุณโพลีพลัสมากเลยที่ มีแต่สิ่งดีๆ ให้กับคนไทยทุกคนนะคะแล้วก็มีแต่ละครดีๆ มีรายการดีๆ มีแต่สิ่งดีๆ ทุกอย่างมีความสนุกอยู่คู่คนไทยมา 20 ปีก็มีความสุขด้วยกันนะฮะ
โพลิพัทเหมือนเป็นบ้านหลังที่สองของผมครับ ขอขอบคุณทางผู้ใหญ่ที่ให้โอกาสผมแล้วกัน
ก็ขอให้โพลิพัทอยู่กับประชาชนไปนานนะครับ
เรียกว่าทำสตูดิโอแน่นไปเลยค่ะสำหรับซุปตาร์ทั่วฟ้าเมืองไทย ที่มาร่วมแชร์ภาพให้กับนิตยสารอุ๊ปส์ปกฉลองครบรอบ 20 ปีโพลีพลัส แต่ละคนก็จัดท่า pose น่ารัก ชิคและก็ create เลข 20 กันแบบสนุกสนุกล้านลามากๆ แถมแต่ละคนก็เป็นแฟนคลับตัวจริงของโพลีพลัสอีกด้วย คอยติดตามละครและก็รายการของโพลีพลัสมาตลอดระยะเวลา 20 ปีค่ะ
ก็แสดงความยินดีด้วยนะคะครบรอบ 20 ปีนะคะกำลังเลขสวยเลยนะคะ ก็ดีใจที่วันนี้มีโอกาสได้มาร่วมแสดงความยินดีด้วย ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆค่ะ
ถ้านึกถึงโพลิพัทเรียกได้ว่าแบบครบวงจรค่ะ มีทั้งรายการละคร คนดูแบบส่วนใหญ่ก็จะติดอยู่แล้ว เพราะว่าคนอยู่อยากได้อะไรเนี่ยโพลิพัทก็จะจัดให้ตลอด อยากเห็นตัวเองมาเล่นละครค่ายนี้บ้าง
20 ปีเป็นแค่ก้าวแรก เราจะอยู่กันอีกนานไหมบู้
100 กว่าปีครับผม
ทุกอย่างที่เป็น 20 มันจะยิ่งใหญ่มาก โพลิพัทเนี่ย อย่าใช้คำว่ายิ่งใหญ่ ใช้คำว่าทะลุใจ ทะลุใจประชาชน ทะลุใจวงการบันเทิง
พูดดีเนี่ย ผมเชื่อว่า ทุกอย่างที่มันผสมผสานกันเข้ามาน่า จะนำพาเป็นสิ่งดีๆต่อจากนี้ไปครับ
แม้ว่าตัวนางเอกสาวเจนี่จะยังลันลาอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ด้านฝั่งเมืองไทยเอง เพื่อนแก๊งนางฟ้าของสาวเจนี่ก็ลันลาไม่แพ้กัน เพราะข่าวว่าสาววุ้นเส้นวิริฒิพาพร้อมผองเพื่อนเดอะแก๊งได้เตรียมจัดปาร์ตี้ฉลองโสด เอ้ย ฉลองวันเกิดให้เจนี่ ว้าวจริงอะ
เขาเป็นคน request เองค่ะ เพื่อนๆยังไม่ได้ทำอะไรเลย ปีนี้ก็คงเป็นปีที่เจนนี่โสดแล้ว ก็คงเต็มที่ ทุกคนก็ลุ้นอยู่ว่าแบบจะได้แฟนฝรั่งหรือเปล่า แต่เขาก็บอกว่าไม่ใช่ยังไม่มี ถ้ามีไม่ลง IG หรอก ไม่รู้เหมือนกันอยากรู้จักเหมือนกันเนอะดูดีเนอะ
ส่วนหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ก็เรียกว่าราศีเถ้าแก่จับ เพราะไม่ว่าจับธุรกิจอะไรก็ไปได้สวย ล่าสุดก็ได้ขยายธุรกิจฟิตเนสไปอีกหนึ่งสาขา ว้าว อย่างเงี้ยต้องเรียกว่าเถ้าแก่เวียร์แล้วอะดิ
ก็อีกสักพักค่อยเรียกก็ได้ครับ รอให้แบบ มีกำไรกลับมาสักพักก่อนอะไรอย่างเงี้ย ว้ายสาธุครับผม
ฝั่งหนุ่มบ๊วยเชษฐวุฒิพักหลังมีแต่เรื่องสะดุดแถมหลายคนก็ยังไม่หยุดวิพากษ์วิจารณ์ว่าบ๊วยไม่มีความรับผิดชอบ ปล่อยให้อดีตภรรยาสาวตุ๊กชนกวนันท์เป็นคนรับผิดชอบเรื่องผ่อนบ้านแต่เพียงผู้เดียว ซึ่งหนุ่มบ๊วยก็ขอเคลียร์ว่า
ตุ๊กตัดสินใจที่จะเอาบ้านไว้ เพราะตามที่เราตกลงคุยกันมาตั้งแต่แรกคือขายค่าเทอมลูกผมจ่าย ครับไม่ว่าลูกจะเรียนถึงขั้นไหนผมจ่ายทั้งหมดนะครับ แล้วก็เรื่องค่าประกันลูกที่ลูกจะเจ็บป่วยอย่างไร ผมก็จ่ายนะครับ
โดนตำรวจเกาหลีจับจนโดนปรับ 5,000 หลังพระเอกฟิล์มรัฐภูมิถอดเสื้อเล่นไอซ์บักเก็ตพอกลับเมืองไทยยังไม่วายปวดจิตซ้ำสอง มาถูกข้อหาว่าฟิล์มสร้างกระแสหรือเปล่า เจอข้อกล่าวหาเนี้ยมีเพลียไหมคะฟิล์ม
มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับ คือมันก็ต้องมีคนที่ เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย เป็นเรื่องปกติของบ้านเมืองเราอยู่แล้ว แต่ว่าไม่เป็นไรครับ ผมไม่ได้แคร์ตรงนั้น คือผมแคร์แค่ว่าผมคิดดีทำดีจบครับ
ข่าวบันเทิงอารมณ์ดีดีดูสนุกแบบนี้ยังมีอีกเยอะ แต่ว่าต้องเป็นช่วงหน้านะคะ หลังจากหายหน้าหายตาไปเป็นแม่บ้านในต่างแดนมานาน พี่แพทสุธาสินีก็พร้อมควงครอบครัวออกงานเป็นครั้งแรกแล้วค่ะ
ตั้งแต่คุณแม่ลูกหนึ่งอย่างแพทสุธาสินีมีน้องดานเต้ ลูกชายสุด love กับนักธุรกิจหนุ่มชาวอเมริกันก็หายหน้าหายตาไปใช้ชีวิตอยู่อเมริกาซะนาน ล่าสุดสาวแพทได้บินกลับมาเยือนเมืองไทย พร้อมพาครอบครัวโรดิเกรชมาออกรายการสามแซ่บแม่มาถึงถิ่นดาวกระจายก็เลยไม่พลาดจ่อไมค์อัปเดตถึงชีวิตหลังมีน้องดานเต้ซะเลย
ตอนนี้อายุจะ15 เดือนแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เดินแล้วก็จะวิ่งแล้วค่ะ แล้วก็เหมือนกับว่าอยากจะพูดแล้วค่ะ
ตัวคุณยายอยากจะให้อยู่ที่นี่
ใช่คุณยายก็อยากให้อยู่ที่นี่แต่ว่าตอนนี้กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะยังไงดี แต่ว่าคิดว่าคงไปไปมาๆค่ะ
ไม่บอกไม่รู้เลย ว่าสาวสวยหน้าหวานคนนี้คือหนุ่มคาสโนวาแท็กพระรันยูแม่บอกเลยว่าสลัดคราบหนุ่มเพย์บอยได้สนิทสุดๆ ก็แม่เล่นแต่งหน้าใส่วิกเพื่องานหนังเรื่องล่าสุดสตรีเหล็กตบโลกแตกทั้งที แท็กบอกต้องจัดเต็ม แถมเรื่องรักก็ยังเต็มเหนียวทุ่มเทดูแลแฟนสาวดีเจต้นหอมเอามากๆ ในยามที่สาวต้นหอมป่วยไข้
ก็เป็นยังไงก็เป็นผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งดูแลผู้หญิงคนหนึ่งเป็นผู้หญิงที่เรารักด้วยเราก็ต้องดูแลให้ดีที่สุด ยามทุกข์ยามสุขเราก็อยู่ด้วยกันแค่นี้ผมว่าความรักแค่นี้ก็พอแล้วครับ
ว้าวในที่สุดก็ถึงคิวเมียตลาดอย่างสาวหนิงปณิตา ที่ขอควงคุณสามีหนุ่มจินมาออกรายการที่ตัวเองเป็นพิธีกรบ้างแล้ว แถมเหล่าเพื่อนร่วมพิธีกรยังให้ฉายาหนิงจินว่า เป็นคู่รักคู่กัดอีกด้วย เรียกว่างานนี้เมาส์มอยและเผาวีรกรรมของคู่รักคู่นี้กันกระจาย
เรื่องเราถ้าจะรวมกันจริงๆอะมหากาพย์เรื่องนี้อัด7 วัน 7 คืนก็ยังไม่จบ
ตอนมาเขาไม่ได้บอกเลยให้มาทำอะไรเขาบอกคุณจินว่างไหมนั่นเอง
ถ้าให้พูดถึงความแม่นของการดูฮวงจุ้ยแล้วต้องมีชื่อของอาจารย์ช้างทศพรศรีตุลาเป็นอันดับต้นๆแน่นอน แต่ใครจะรู้ว่ากว่าจะมาเป็นอาจารย์ช้างถึงทุกวันนี้เจ้าตัวต้องผ่านความลำบากสู้ชีวิต จากคุณหนูมีคนขับรถแล้วชีวิตหักเหต้องมาตกอับโหนรถเมล์
โอ้โหตอนนั้นเนี่ยคือ ชีวิตมันพลิกมาก คือถ้าแบบจนถ้าชินแล้วก็คงไม่เดือดร้อนเท่าไหร่ โชคดีอย่างหนึ่งที่แบบครอบครัวเนี่ยก็ฝึกในเรื่องของความพอเพียงให้กับเรามาตั้งแต่เด็กทำให้มีความสำเร็จแล้วก็มีความก้าวหน้าในเรื่องอื่นๆตามมาด้วยครับ
อาจารย์ช้างเคยสู้ชีวิต ส่วนนางร้ายไอโกะแพทณปภา ตอนนี้ชีวิตต้องสู้ ไหนจะดูแลแม่ที่ป่วย แล้วยังมีคดีความกับคุณพ่อบังเกิดเกล้าอีก เท่านั้นยังไม่พอชีวิตที่ผ่านมาก็หวิดตาบอดเพราะพิษคอนแทคเลนส์เข้าให้เฮ้อมีแต่เรื่องนะสาวแพท
ขออนุญาตอัปเดตถึงเรื่องคดีคุณพ่อนี่ค่ะเห็นว่า
ก็สิ้นเดือนนะคะก็ขึ้นศาลไกล่เกลี่ยแต่ว่าตัวแพทเองอาจจะไม่ได้ไปหรือไม่ค่อยอยากจะเจออะค่ะเขาจะคุยบนศาลอย่างเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็เลยอ่ะโอเคถ้าอยากคุยศาลก็คุยถ้าเราว่างเราก็ไปถ้าไม่ว่างเราก็ไม่ไป
ห้องรับแขกดาวกระจายไม่เคยเหงาจริง ๆ ค่ะ สาวเสียงสวยแพรวคณิตกุล ที่หลังจากห่างหายกับซิงเกิลใหม่ไปพักใหญ่ก็ได้ปล่อยเพลงจิ๊กซอว์ออกมาทักทายแฟน ๆ ให้ได้หายคิดถึงกัน แถมงานนี้ยังได้สาวใสวัยทีนปันปันสุทัศตา มาร่วมแสดง MV น่ารักน่ารักนี้อีกด้วย ปิดท้ายที่นักร้องหนุ่มวัยทีนเต้เดอะสตาร์10ที่มาโชว์ความหล่อ พร้อมชวนแฟน ๆ ดาวกระจายไปเดินวิ่งการกุศล 2014 ภายใต้คอนเซปต์ Run for Love and Peace ในวันอาทิตย์หน้าแม่ขยันจังเลยนะคะ ทั้งเดินสายทั้งร้องเพลง แถมมีข่าวแว่วๆมาว่าพี่บอยถกลเกียรติจะป้อนงานละครให้เล่นเร็วๆนี้ด้วยใช่ไหม
ครับก็ต้องรอติดตามครับว่าจะมีอะไรแต่มีแน่นอนครับมีแน่นอน
งานละครมีแน่นอน
มีแน่นอนครับก็น่าจะเป็นเร็วๆนี้ขอให้เป็นเร็วๆนี้ครับภาวนาอยู่
พักแป๊บเดียว เดี๋ยวกลับมาเจอกับหนุ่มเชนณัฐวัฒน์กันค่ะ ช่วงนี้หนุ่มเชนณัฐวัฒน์เขาจะพาเราไปโต้คลื่นกันค่ะ วู้
ช่วงสนุกสุดขั้วสดชื่นเต็มขั้น สนับสนุนโดยอิชิตันดราก้อนไอซ์ที ไม่ว่าจะงานหนักงานบู๊หรือกิจกรรม extreme แค่ไหน นักแสดงมาดเท่จากละครเพลงรักผาปืนแตกอย่างหนุ่มเชนณัฐวัฒน์ก็ไม่หวั่น เพราะนอกจากจะโปรดปรานการขี่มอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์และเข้าฟิตเนสแล้ว หนุ่มเชนยังหลงรักการโต้คลื่นอีกด้วยอะ
เรื่องกิจกรรมมันๆเนี่ยขอให้บอกเลยนะครับ ผมพร้อมเสมอครับ โดยเฉพาะการเล่นเซิร์ฟที่เรียกความตื่นตัวแบบนี้ ยิ่งมาเล่นที่ Flow House Bangkok A Square แห่งนี้นะครับ ยิ่งสะดวกใหญ่ เพราะอยู่ในกรุงเทพใกล้ๆนี่เอง พร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย วันนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าสนุกสุด ๆ ไปเลยครับ ยิ่งถ้าผมได้เครื่องดื่มอร่อย ๆ ที่เพิ่มความสดชื่น อย่างไอซ์ทีที่ชงจากใบชาออร์แกนิก และยังมีกลิ่นหอมของมัลเบอรี่แล้วก็ต้องบอกเลยครับว่าฟินคูณ 2 ไปเลย
งานก็แยะแถมกิจกรรมโปรดก็เยอะ แล้วอย่างนี้จะมีเวลาไปสวีทกับสาวๆหรอจ้าหนุ่มเชน
พร้อมจะมาแซวให้เฮฮาฮาตามประสาดาวกระจายหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ อาลาเล่นขำๆสเก็ตดาว
สเก็ตดาววันนี้ขออิงกระแสความหวานและความสนิทสนมเกินเพื่อนของคู่จิ้นหมากปริญและสาวคิมคิมเบอร์รี่ ที่ช่วงหลังมักมีภาพปาปารัสซี่พร้อมคนตาดีแอบเห็นทั้งคู่ไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยๆ เหมือนกับอยู่บ้านเดียวกันเลยอะอุ๊ย
ไม่ค่ะตอนนี้อยากรู้ว่ากำลังศึกษากันอยู่หรือเปล่า
แต่เปลี่ยนแล้ว
ตอนนี้คืออะไร
ก็คือคนที่สนิทค่ะ
ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน ไม่อาจหาคำไหนมาเพื่ออธิบาย
แม่ปากบอกว่าไม่แต่ภาพมันฟ้องชัดเป๊ะไม่ใช่อย่างที่พูดนะคะหมากคิม
ตอนนี้เป็นแฟนกันหรือยัง
ไม่เลยเป็นน้องกัน
พี่น้องกันครับ
เคยบอกว่ารอพร้อมจะเปิดตัว
แหม ก็รออยู่ครับ ก็ยังตอบได้ว่าสนิทกันเหมือนเดิมครับ
ก็จับตาดูไปเรื่อยๆค่ะ
ปากเธอแข็งรู้ไหม แต่ว่าฉันก็รับไว้ ด้วยหัวใจ ที่รอ ได้ระวังสักครั้ง คำเดียวก็พอ อยากได้ยินว่ารักกัน
ก็ยังตอบได้ว่าสนิทกันเหมือนเดิมครับ
วันนี้ขอบคุณเสื้อผ้าจากแลนมี เครื่องประดับจากมิสพิตตี้ พรุ่งนี้อย่าลืมกลับมาดูข่าวแซ่บกับนิ้งและดาวกระจายอีกนะคะ สวัสดีค่ะ
โพลิพัทจัดให้